เกิดอะไรขึ้นแม่
ก็คือก็คือเมื่อวานเมื่อวานหลังจากหลังจากไลฟ์เสร็จกับพิมพ์ใช่แล้วก็คือแบบเราก็ไปห้องอื่นแล้วแบบมีมีเอดิสันกับพี่จีแล้วก็มีกาวีแล้วก็มีเมเมเมแบร์ซึ่งเขาเป็นนักร้องเวียดนามอ่ะรู้จักปะ
อ่ะ
อ่ะสี่คน
รู้จักค่ะรู้จัก
สี่คนแล้วทีเนี้ยก็คือเอดิสันอ่ะก็คือแบบโชว์ performance ที่เป็น sexy dance อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วแล้วทีเนี้ยก็คือแบบอยู่ดีๆก็กาวีคือกาวีกับเมย์อ่ะก็คือแบบไม่เคยเจอไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแบบ
ค่ะ
performance เลยก็เลยแบบพอเห็นแล้วก็คือแบบอาการมันเสียเมย์ก็คือแบบร้องเพลงต่ออะไรไม่ได้แบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กอะไรอย่างเงี้ย มันคือเขินคือแบบทุกคนก็คือเขินแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
กาวีก็กาวีก็แบบเขินอ่ะมันเขาก็เขาก็ตกใจตกใจว่าแบบเออแบบมีโชว์แบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยทุกคนก็แซวทุกคนก็แซวว่าคือแบบทำไมทำไมมีอาการแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบเขินเขินกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นางงอนเลยงอนหนักมากนางออกจากไลฟ์เลย
อ่า
คือแบบงอนแบบงอนแบบงอนจริงอะแล้วก็คือแบบทุกคนอะตอนเนี้ยก็คือแบบ คือได้ได้ได้แบบได้ยินว่าเอดิสเอดิสันกับจีจีกับเอ่ออะไรนะ เมย์ก็คือแบบส่งข้อความอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่อ่านเลยไม่อ่านแล้วอะไม่อ่านเลยไม่ใช่ไม่ไม่อ่านแล้วไม่อ่านเลยแล้วก็ไม่ตอบด้วย แล้ววันนี้ก็แบบทุกคนก็บอกว่าไม่มาเลยไม่แบบหายไปทั้งวัน
เนี่ยใช่ทุกทุกคนบอกว่าวันนี้ไม่มาเลย
ปกติ
โอ้ย
สงสารอะน้องน้องร้องไห้ด้วยอะ
จริงเหรอ
ก็เลยแบบใจอืม
สงสารนะ
ก็เลยก็เลยเออก็เลยแบบ ใจไม่ดีอ่ะใจไม่ดีแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืมเขา เขาคิดมากเหรอ
น่าจะแบบเซนซิทีฟกับเขาอ่ะ
อืม
เพราะว่าหลังจากหลังจากหลังจากแบบเซลไปเซลมาแล้วก็คือแบบเหมือนเหมือนแบบ เอดิสันก็คือเซลอีกรอบนึงแล้วแบบพอกลับมาก็คือเมย์ก็คือแบบถามว่า are you straight อย่างเงี้ย เหมือนแบบเซลอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้ซีเรียสไงเราก็คือแบบ
อ๋อ
เออนั่นแหละก็เลยแบบอืมทุกคนทุกคนก็แบบรอรอแบบให้น้องมาแล้วก็แบบจะได้แบบขอโทษพร้อมกันแต่ก็คือน้องไม่อ่อนเลยก็เลยเครียด
อืมถ้านางออนเนี่ยก็อยากไปให้กำลังใจนางเห็นทุกคนบอกว่านางร้องไห้
ใช่แบบคือแบบอันนี้อันนี้ไม่ไม่เห็นไงไม่ไม่เห็นว่าแบบเขาร้องไห้เพราะว่าพี่เข้าไปแล้วก็คือแบบเขาใส่แว่นกันแดดแล้ว อืม แล้วพี่พยายามจะคุยกับทางแชท ตอนแบบในห้องเขาก็คือเขาก็ไม่ตอบไม่อะไรแบบ เลยอ่ะ
มีแบบ คนแบบแท็กมาให้ดู เห็นแบบ นางดูน้ำตาคลอคอ
สงสารอ่ะ
คงกระทบจิตใจเขาแหละ แต่ว่าแบบพิมก็เข้าใจว่าแบบทุกคนคงไม่ได้มีเจตนาที่ที่จะทำให้นางรู้สึกไม่ดีหรอก มันก็คือแบบ entertain คน คนในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยให้แบบบรรยากาศมาสนุกสนานอะไรเงี้ยเราก็คงไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบเออเข้าใจ
แล้วแบบ แล้วแบบ ใช่แล้วแบบน้องก็น้องก็ตอนแรกก็คือแบบสนุกด้วยแล้วแบบจนจนถึงจนถึงน้องออกไปอ่ะก่อนออกไปอ่ะก็คือแบบไม่ได้มีอาการที่มันแบบแบบโกรธหรืออะไรแบบนั้นด้วยอ่ะนึกออกปะ
อืม
ก็คือน้องก็แบบเหมือนแบบ enjoy ด้วยกันแบบสนุกสนานด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ดีๆก็คือแบบ ไม่รู้อะอาจจะแบบเอาไปแบบคิดแล้วก็คือแบบเออรู้สึกไม่ดีก็เลยแบบอืม แต่ดูไม่ออกจริงๆว่าแบบซีเรียสอะถ้าถ้าสมมติว่าเริ่มมีแบบสีหน้าอะไรเงี้ยออกก็คือแบบเราก็จะไม่เล่นไง
อืม
แต่แบบเหมือนแบบเล่นด้วยกันอะเหมือนแบบพี่พี่เซลเรื่องพิมพ์กับกาวีอย่างเงี้ยอย่างนั้นอะ
ค่ะค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อ
ใช่
อืม ไม่เป็นไรถ้าเกิดสมมตินางออนหรืออะไรแบบ เดี๋ยว คุยกับนางกันนางพิมพ์ว่าเธอนางเป็นคนจิตใจดีพิมพ์แบบพิมพ์ sense ได้ว่านางเป็นคนจิตใจดีเพราะฉะนั้นอ่ะพิมพ์พิมพ์เชื่อว่านางไม่ไม่โกรธไม่อะไรหรอก
ใช่เขาน่ารักเขาน่ารักเลย
อืมคือคืออาจจะอาจจะ sensitive แล้วก็กระทบจิตใจเขาอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไร sensitive เรื่องนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ไม่เป็นไรพิมพ์ก็เชื่อว่าทุกคนไม่ได้ตั้งใจหรอกแล้วก็แบบ พี่จียอนเดี๋ยวเจอนางก็ ก็คุยกับนางพิมว่านางพิมว่านางเข้าใจนางเป็นคนปกตินางเป็นคน
ใช่ก็รอเจอรอเจออยู่
positive มากอะไรเงี้ยพิมก็เชื่อว่านางไม่ไม่
แบบ
ไม่ไม่น่าจะโกรธหรือไม่น่าจะอะไรใครหรอกอะไรเงี้ยอืม
ก็รอรอรอให้น้องมาก่อนทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยเพราะว่าไม่
ใช่ ก็ เดี๋ยวพิมจะ ช่วยอีกทางหนึ่ง <laughs> อยากให้นางกลับมายิ้มได้เมื่อกี้เห็นคลิปคนส่งมาคือแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ใช่
<sighs>
ใช่ แค่นั้นเลยแต่แบบ
เออ
ไม่รู้อะแต่แบบคือไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าไม่ได้ใช้คำว่าแบบ G A Y ด้วยอะนึกออกปะ ไม่ได้ใช้คำแบบแบบนั้นเลยแล้วก็คือแบบ
อืมอืมเข้าใจ
ทุกคนทุกคนก็คือเจตนาก็คือแบบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าบูลลี่เขาอะนึกออกไหม คือแบบเล่นเซลกันเหมือนแบบด้วยกันอะ
ค่ะ อืมอืม
แบบสนุกสนุกไม่มีอะไรที่มันทุกคนทุกคนก็คือทุกคนก็เลยอึ้งไง ว่าเฮ้ยแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น นั่นเลยค่ะคุณผู้ชม
รอ รอพิมเชื่อว่าถ้าแบบว่าอ่ะแบบทุกคนอธิบายหรืออะไรอย่างเงี้ยนางนางเข้าใจแหละ นางน่ารักนางน่ารัก
ใช่ ใช่น้องน่ารัก
อืม
น่ารักเลย แบบ always แบบ smile and แบบมีมี positive thinking แบบทุกครั้งอะเนาะ
ใช่ ใช่คือพิมจะแบบคนหลายๆคนอ่ะเขาจะเห็นว่าพิมแบบเหมือนแบบชอบไลฟ์กับนางอะไรเงี้ยเพราะพิมแบบเอามาพูดตรงๆพิมเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วแบบพิมมา พี เค อย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบอย่างพี่จียอนอะชวนพิมคุยเก่งใช่ป่ะพิมก็จะ enjoy กาวีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาแบบเขาเรียกว่าเขา entertain ดีอะแล้วมันทำให้เรากล้าคุยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นคนหนึ่งที่พิมแบบ พี เค บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยอืมนี่ก็เลยรู้สึกว่านางเป็นคนที่แบบ
ใช่
positive มากๆอะไรเงี้ยเลยแบบ เออไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยอ่ะอืม
อืม จริง เพิ่งมาเหรอเพิ่งมาเหรอพิมพ์
ใช่ค่ะเพิ่งเพิ่ง on เลยเมื่อกี้เลย
อ่า
อ่าแล้วก็แบบพอพอ on มาทุกคนก็คือแบบ เนี่ยถามถึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อใช่
ก็เลยเออแล้วแบบพี่จียอนก็อินไวต์มาพอดี
อ่าโอเคโอเคโอ้แต่แบบถ้าถ้าแบบเริ่มเป็นอย่างเนี้ยก็คือแบบพี่ก็เริ่มเริ่มแบบเครียดไงอุ้ยชีชี
ใช่